อ้าว มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วพี่น้อง โอ้ยมาแล้วครับผม มาแล้วครับผมมาแล้ว โอ้ มาแล้วพี่น้อง ปาดโทปาดโท โอ้ แต่งตัวรอมาเลยมื้อนี้พี่น้อง โอ้ ปาดโทปาดโท แต่งตัวรอมาเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
รอใส่เขาว่าเอาคนรอลงกองในเขาว่า
เฮ้ย ไปเลยก่อน
เอาคนรอเอาคนรอเอาคนรอลงกองแน่เอาขี้ลายลงกองเลย
อย่าเอาผู้ขี้ร้ายลงกล้องไหนตี เอาผู้แต่งตัวดีๆ ลงกล้องไหนตี
ว่าแต่ตาลงลงแน่เอาขี้ลายลงในกอง
โอ้ยก็คนหาอยู่หากินเนาะ คนหาอยู่หากินคนทำงานเนาะ มันเลือกบ่ได้เด้พี่น้อง เลือกบ่ได้ไปทำงาน เป็นจังไดบาดนี่คนรอทั้งประเทศแล้วเด้อันนี้
นี่เงินทั้งหมดเนี่ย600,000กว่าเอง
ฮะ
600,000กว่า
บุญน่ะ
600,000กว่า
ป๊าดนี่600,000กว่า
มันหน่อยแต่ทำไม
ติปกติหลายกว่าหั่นติ
บอกว่าครับมันหน่อยอยู่ทำไมหน่อยอยู่
โอ้ป๊าดบ่ธรรมดาดิ
คนมาหลายคนมาหลาย
อ๋อเศรษฐกิจเนาะมันขึ้นด้วยโอ้ได้600,000กว่า ท้ายยอดเป็นจังไดท้ายยอดเพิ่น รู้จักบ่
เดี๋ยวผมแต่ว่า600,000กว่านี่แหละมันตั้ง
ติโอ้ยอดบ่ได้ติ โอ้บาดนี้พี่น้องเอ้ยทางเสียงอีหยังเนาะบาดนี้ เออ คือคืนอยู่ทางพุ่นก็ได้บ่รู้ว่าได้ยินสิบ่เนาะ เอาพี่น้องเป็นจังไดบาดพี่น้อง FC รอคอยอยู่เลย ฮะเปิดพร้อมเปิดไปกระติบเขาเหรอ
เปิดวะ
ได้มาแล้วบ่ โอ้ ได้แนวกินมาพร้อมติ ปะโทปะโทปะโท โอ้มีหยังไหนมากิน
โอ้ตัว
โอ้ ปุ่นห่อฮอดแก้วฮอดอันแคบหมูพี่น้องห่อเข่า
หมูเตี้ย
โอ้เป็นนี่นะบ่
เปียกไว้ตัว
ฮะ
เปียกไว้ตัว
โอ้ ใส่กระติบเขามานี่สายา เปิดกระติบข้าวพี่น้อง
หากินน้ำเขาอีกที
หากินน้ำเขาเลขจังสิเขาเพิ่นว่า ปูยัดไห้มาพี่น้องเขายัดมาสองงวดแล้วเขาสองงวดแล้วเด้เนี่ย เนาะ เป็นไง ลอยเบิ่งไป
ไม่ใช่เบิ่งเดี๋ยวที่มันอยู่เนาะ
เฮ้ย ว่ามันลอยอักก็แวะข้างห้างนำนวลก้อนหมู่แล้ว
ที่ไปแล้วที่สอง
ตีเอ้าตรงเลขมากบ่
ที่ไปหลายมือแล้ว
ตีเอามาตรงกันตีเฮ้ย
ตรงกันด้วยที่สองมัน
งวดว่าหันกันสิว่าลงทุนไปละ300คูณ200
เขาใช้150 บาทแล้วเนาะ
โอ้ย
เขาไม่ลงหาย
เอ้า ใส่เป็นยังไงมักบ่คือตัวใดสู้ดู สู้ดู
นั่นเด้
เอ้า พี่น้อง เห็นกันไหม โอ้ เอาสู้มึงเด้อพี่น้องเด้อ ปาโทปาโท
มาเก่าตัวตี
เอาเรียกยังที่เป็นสั้นบาทนี่
เด็กไข่ตัวเป็นเด็กเล่าเนาะ
เอ้าซิมกระดาษแผ่นใหญ่กว่าเก่า
เอามันจังเต็มจอได้เห็นครับ
กระดาษแผ่นใหญ่กว่าเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือ สองตัวมีสองคู่พี่น้อง สองตัวมีสองคู่
บ่ล่างบ่
ฮะขึ้นว่า
บนล่างบ่
โอ้เพิ่นให้กันบ่เหรอ
บ่กันแล้วบนล่างไม่เอาเนาะ
ที่
บ่กัน
เอาผู้เทียเพิ่นจะให้มาก็คือ แผ่นน้อยเฉพาะเพิ่นไอ้แผ่นใหญ่มา
มันหยอดมันบ่
เนาะ ผู้เทียเพิ่นจะให้มาแผ่นซ้ำนี่พี่น้องงวดว่าหันเพิ่นให้มาแผ่นซ้ำนี่เห็นบ่
สงสัยวิ่งกันซื้อกระดาษเนี่ย
<laughs> เพิ่นให้มาแผ่นน้อยๆนึงแต่ว่าบาดนี้
มือเราก็ไหลไปซื้อกระดาษแค่นี้เองตัว
แผ่นใหญ่มาบาดนี้แต่ว่าเลขเพิ่มมาเด้พี่น้องเอ้ย
ของเก่า
งวดว่าหันพี่น้องสามตัวแตก
เดี๋ยวว่าวิ่งกันซื้อกระดาษ
เออ
บ่ได้เงินซื้อ600,000ซื้อกระดาษได้สิ
โอ้ อ้าวพี่น้องแคนเป็นแคนได้บาทนี้สามตัวใครที่รอครับผม เนาะ
มากระเสือเอาติ
เพิ่นให้มาอีหยังน่ะ
39
039พี่น้อง 039
สองตัวคิดว่าเป็นล่างหรือคิดว่าคือว่า 42
เพิ่นก็บ่ว่าจังได๋แม่นบ่
บ่ใช่มาสิดอก
คือยัดใส่กล่องข้าวมาหลานเลย
เขาไปอยู่เขาไปทางไหน
โอ้เพิ่นยัดไว้ให้เลย
จะเตรียมรถทะเลเห็นตัว
ว้ายได้แคบหมูมาพร้อมห่อแกงมาพร้อม
แต่ตายดิ
โอ้พี่น้องเอ้ยปาโทปาโทบ่ธรรมดาเด้บาดนี้เฮ็ดจังได๋บาดนี้
มากระเสือ
039พี่น้องแล้วก็สองตัวเพิ่นให้มาเพิ่มเติมงวดนี้กรณีพิเศษ
ล่างที่คิดว่า
เนาะอย่าง52บ่
42
52 42
กันตายตัวนึงสิ
โอ้ 52 42พี่น้อง5242ครับผม โอ้บาดนี้พี่น้องเอ้ยจังคักบ่โอ้เสียงเพลงข้างพุ่นนะพี่น้องเอ้ย
บุญมา
บุญบ่เทศกาลบุญเนาะ52 42เอ้า52 52ตัวได้บ่42ตัวได้บ่
จะมักจำใจให้มัน
โอ้เอาพี่น้องเอาเดี๋ยวบาดนี้เฮาสิได้
เดี๋ยวว่า52เป็น55เฮาได้ติ
เออปริศนาละ52บ่สิว่า55 44 22ก็สิว่าไปอีกเด้
บ่ว่าเปลี่ยนหลายนะ
บ่เอาหลายดอกแม่นบ่เอาแค่นี้เนาะ
นั่นตัว
เอาพี่น้อง093แอดมินจะเขียนกันให้พร้อมเด้อบาดนี้039 0 9กับ6เนาะอันตรายที่เนาะ
บอกแล้วเอาใจตัวนั้นเอาใจตัวนั้นนะ
เอาตัวนั้นติจะกลับเอาบ่
ก็ต้องคิดเองแล้วผู้บันซื้อ
โอ้ซุ่มเขาต้องซื้อเขาต้องกินอย่างดอกติ โอ้เอาสั้นบ่
แค่นี้ก็เห็นเขา
แผ่นใหญ่ก็บ่เห็นคันบ่มัก
โอ้มักเห็นเขา
โอ้
ถือตัวดิถือตัวไปถ้าบายไว้เส้นเนี่ย
โอ้ เอาพี่น้อง เนาะรอติดตามน้ำกันแล้วแอดมินจะเขียนให้เพิ่นบ่เหรอ
จำเจอแล้ว
เขียนอัน โตไทยเฮาแปลไทยเป็นไทยคือเก่านี่ตัวเอารอเขียนเจ้าเขียนเด้อ
จะว่าอ่านบอกสิ
เอารอติดตามน้ำกันพี่น้องจะเขียนแปลให้อีกครั้งนึง เนาะ มักบ่ เรียกเขียนเรียกหรือมักบ่
บางรักษีเหรอดิ
โอ้ หาไว้แล้วบ่
ชื่อเลยสี่แล้ว4252ลังชื่อเนาะ
โอ้
ลายมือเนี่ย
มาตรงกันพอดีที ขอโทษ เอาจะให้เพิ่นแปลให้ได้อพี่น้องเด้อจะให้เพิ่นแปลให้ครับ แปลจากไทยเป็น <laughs> ไทยเฮานี่แหละ เอาผู้ใดอยากกลับก็กลับได้เด้อพี่น้องเด้อ มันบ่แน่บ่นอนเนาะใครอยากกลับก็กลับได้นะ กลับก็คือหมายถึง6กับ9นี่แหละพี่น้องเพราะว่าปู่ให้039 3ตัว
เขียนเอาเริ่ม
โอ้ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี่จะโอ้ ยังไงเนาะบาทนี้เนาะ โอ้ พระธุดงค์พี่น้อง โอ้ เซียนขุนไกรครับผม ขุนไกรครับผมพระธุดงค์เด้อพี่น้องเด้องวดวันที่ ครับ67ครับ นะ มหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อ พา ม่วนครับ อ้าว อันนี้เพิ่นแปลว่าให้พี่น้องเพิ่นแปล สามตัวก็หางเดียว สองแต่ว่าสองตัวมีสองชุดเนาะ
ที่ว่าล่างเหรอที่ว่า
คิดว่าจะน่าจะมาล่าง
ก็ธรรมดามัน3ตัวเมื่อนี้บ่ได้กลับแล้วที่ว่า
ที่
เพราะมันศูนย์ลงไหว
โอ้คือคิงอีก
ถือตัว
บ่ต้องกลับเลยติ
การเราซื้อตรงเลย
ว้าบ่ต้องกลับกันเอาไว้คือเก่าเนี่ยล่ะเห็นบ่สันว่าหันเห็นบ่
จะเจ็บให้มันเนี่ย
เห็นบ่ว่าสันกลับบ่ซะ ว่าหันก็ยังงาน สลับกันเนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยบาทนี่ มาถือมาถือ โอ้
แดงเสียงขึ้นสิ
เอา อันนี้คือ
เมื่อเราบันเห็นบ่น่ะ
แปลมาพี่น้อง แปลมาให้แล้ว อันนี้คือแปลมาให้เนาะถอดพิมพ์ ว่าง่ายซะ ถอดแบบออกมา ให้พี่น้อง แต่ว่าสิกลับบ่กลับพิจารณาเอาเนาะ
สิเพิ่นเนาะ สิใจเพิ่น
อย่าลืม39เป็น36ได้เลยพี่น้องเด้อ โอ้ แคปหน้าจอครับผมเลขพระธุดงค์ไม่ลงช่องเปิดแล้วกระติบข้าววันนี้ แคนเป็นแคนพี่น้อง อันนี้คือแปลออกมาให้แล้วพี่น้องเด้อ
มากระจัดเอาสิ
มากระจัดเอาพี่น้อง โอ้ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา เอา แคปหน้าจอครับผม อันนี้ถอดออกมาให้พี่น้องให้ชัดเจนเนาะอย่าลืม3639เนาะอย่าลืม
กันเลยบ่
บ่เนี่ยดิเนาะ ทุกตัวมีโอกาสมาเนาะ ออก36 39คือจัง59 56กันดิ แม่นบ่ล่ะ
หาเก้าสิ
เห็นไหมสำหรับงวดนั้นน่ะทั้ง65ทั้ง59เห็นไหม โอ้ เอาแคปหน้าจอครับผมเนาะสำหรับ
หกไม่รู้แต่หกสิ
ฮะ
หกพี่ไม่รู้แต่หก
โอ้หกสิมาอีกบ่เตี้ยมาเนี่ยบ่นอนแล้ว เอาแคปหน้าจอเอาพี่น้อง โอ้ เอา อันนี้คือแปลออกมาให้ได้พี่น้องเด้อ เนาะ เอาแคปหน้าจอเอาพี่น้อง พระธุดงค์ไม่ลงช่องครับ เม็ดเดียวแต่ว่าเพิ่มเติมงวดนี้2ตัวมี2ชุดพี่น้อง
คิดว่าล่างหรอคิดว่า
คิดว่าน่าจะเป็นล่าง โอ้มันก็บ่แน่บ่นอนเด้คันแม่นจับมาใส่กัน542ก็เป็นไปได้เด้อ
ไม่รู้แล้ว
เนาะ อ๋อพี่น้องเนาะบ่หลายดอกเพิ่นให้มาแค่นี้ เปิดกระติบเขาให้แค่นี้พี่น้อง
โอ้โหต่อ
โอ้ เอาแคปหน้าจอครับผมขอให้เฮงๆปัง